狼さんが来ています。
ไอเราก็โอเวอร์ไปแล้วรวบหน่อย3ตัวพอ ไม่หวังเยอะหรอกหวัง3ตัวอิ่มเอม ขอ skill หนึ่งใส่สวยตีนทีแตก ก็ตึงโพด รวบหนึ่งที ไปแล้ว1 step เราเนี่ยโดน1 step ขอ flick หนึ่งทีเอารอหมุนหนึ่งรอบโอเคครับ จัดไปอลูกาศลงดาบหน่อยสวย และขอรวบตึง4ตัวโอ้โหแล้วเดินมาจากวันนี้ให้เรารวบเฉย แล้วเพื่อนเราเตรียมตัวเติมกันแล้ว และจะเติมกันแบบไหวชิวแล้วพี่แกเวล4ก่อนแต่โอ้โห damage มันไม่ไหวนะอลูกาศโดดอย่างแรง แรงเกิน
Welcome to Mobile Legends!
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมSarA9อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Ruby นะครับแต่ไม่ได้เล่นเลน roam นะครับแต่เราจะมาเล่นในตำแหน่ง EXP นั่นเองนะครับผมว่า เพราะว่า Ruby นะครับตอนนี้คือมันที่โดนปรับมานะครับเอาไปเล่นสาย damage กันแล้วก็ดูดเลือดกันอย่างโหดอย่างตึงนะตอนนี้ ตัวพี่แกมันไหวชิวจัดนะครับผมแล้วก็เคลียร์หลังเลนไปเลยแล้วกัน โชว์ step ความไหวชิวของตัวมันซะหน่อยนะ ที่ไหนได้ตาย
狼さんが来ています。
ที่ไหนได้เละนะครับผม โหแล้วฝั่งนู้นมาเคลียร์ลึกจัดนะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับเจอโคตรแทงในตำนานนะครับโคตรแทงไม่ว่าเจอโคตรฮิวผสมโคตรแทงนะครับ ไอเราก็ไม่รู้แล้วนะครับว่าเราจะทำยังไงดีนะ
わざとしような。
แต่เพื่อนเราก็ทำอะไรไม่โดนไง เพื่อนเราต้องเอาหน่อยแล้วจริงจังหวะเนี้ย ตัวมันก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกจริงเพื่อน ไปละหนึ่งไง และ Ruby เรามันตึงกว่าเยอะไง คือจะเอามาเล่นกันอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ปะ อ้าวอยากให้ตามเหรอได้อยากให้ตามไอ้นี่ท้าทายอำนาจเรียบร้อยเละ คือมันไม่ได้ตึงขนาดนั้นนะผมเอาแท้งมาป่วนป่าเนี่ยแต่ถ้า late game อะไม่แน่นะผมเพราะว่าแท้งแต่ละตัวนี่เริ่มอึดกันแล้วนะผม คือคงไม่ต้องคิดสภาพนะว่าไอ้ถ้าไอ้3ตัวนี้มันถึกนี่จะโอ้โหงานหยาบงานช้างขนาดไหนนะครับ แค่ตัวแท้งอ่ะมันไม่เท่าไหร่นะครับแต่ประเด็นคือพี่แกมีเอสเตสด้วยนั่นเอง มีฮิวที่โคตรที่จะถังอีเดินได้นะผม ทำให้ตัวพี่แกนี่คือแบบ เป็นตี้ที่แทบจะแบบอมตะแล้วนะครับแต่ไม่ใช่สำหรับต้นเกมนะ แต่ถ้าเราจบได้ก่อนที่จะถึงตอนช่วงที่แทงเกิดนะครับ เราก็จะได้กลุ่มชัยชนะนี้นะ แต่ถ้าเราทำไม่ได้ก็โอ้โหตุยดีครับรออะไรอ่ะ เพราะเขาเดินกันเกาะแบบเกาะเป็นทีมจัดอ่ะ เราก็ขอเกิดก่อนเลยละกันนะ
命を奪う。
ในเมื่อเขาเดินเป็นตี้นะครับเราฟาร์มเลยนะเอาจังหวะนี้ฟาร์มเลย เราจะเอาให้รวยเลยนะครับให้ได้ item เร็วๆแบบ ฝั่งนั้นต้องร้องอ่ะ แล้วมาหมดนะ ของทองสักนิดนึงสวย แล้วกดแก้แค้นมา จะเอารถโมงจะเอารถโมงแล้วหลบหนึ่ง step ท้วน หันหมุนก็มา ต้อง flick แล้วไม่ flick ไม่รอด <laughs> ต้อง flick แล้ว ไม่ flick นี่เรากลับบ้านแน่นอนนะผม ฮิวไปก่อนฮิวเล่นไปก่อนหนึ่ง step เรามีรวบนะ เรามีรวบนะแล้วเรามีรวบตึง เรามีรวบตึงขอสักตัว โอเคได้อยู่
ます。
เสียดายนะถ้ามี flick นี่คือจบเลยนะโอ้โหแล้วเพื่อนเราเตรียมตัวเติมกันแล้ว แล้วจะเติมกันแบบไหวชิวแล้วพี่แกเวล4ก่อนแต่โอ้โห damage มันไม่ไหวนะอลูกาดโดดอย่างแรง แรงเกิน เกินแบบเสียงสูงจัดนะ <laughs> แรงเกิน แต่แรงจริงนะอลูกาดโดดทีนี่หน้าสั่นอีกแล้วนะ คือสับทีเนี่ยโป้ง <laughs> ให้ความรู้สึกเหมือนโดนชูต่อยนะฮะ หมัดไฟเข้าหน้าครับหน้าชาเลยหน้าพองหน้าพอง
このカバを洗いましょう。
มันร้อนครับไฟมันร้อนนะ เราขอป้อมก่อนเลยแล้วกันนะ โอเคครับ ได้ป้อมแบบสบายๆไอ้เขาก็ยังคงแก๊งกันอยู่แบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการแก๊งที่แปลกใหม่ดีนะครับ ก็แทงมันหมดเลยแล้วกันแต่อันนี้คือถ้าเขา late game ได้นะครับอันนี้ก็คนละเรื่องกันนะ สิ่งที่เขาทำมานะครับมันจะค่อนข้างที่จะพิเศษขึ้นมาทันทีนะครับผม คลิปล่าสุดคลิปที่เกือบล่าสุดที่ลงไปนะครับคลิปก่อนหน้าก็จะเป็นฉางอือนะก็ขโมย buff ได้นะครับนี่ฮะ Ruby ก็ขโมยได้นะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่นะนี่โจ๊กนะ คือถ้าในเกมจริงอ่ะมันขโมยแบบนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะ คือถ้าไม่ใช่จังหวะแบบมากๆนะผมมันขโมยอย่างนี้ไม่ได้นะมันจังหวะมันสวยเกินนะ เกมจริงคงไม่มีใครปล่อย buff ขนาดนี้หรอกเพราะตานี้อะไร
獣
จอห์นสันฟาร์มนะผม
人間か。
แต่ข้อดีคืออะไรข้อดีคืออย่าให้เขา late game นะถ้าเขา late game นี่คือเราก็ตีเขาไม่เข้านะ กลายเป็นเหมือนแบบ ก้อนเนื้อเดินได้
ビビってんの？
<laughs> เปรียบเทียบซะแย่เลย เอาง่ายคือมันถึกมากนะผม ถึกแบบถึก over อะ ถึก over อะ ฮะ over หนึ่ง step ละ ไอเราก็ over ไปละรวบหน่อย3ตัวพอ ไม่หวังเยอะหรอกหวัง3ตัวอิ่มเอม ขอ skill หนึ่งใส่สวยตีนทีแตก <laughs> อ้าวมันไม่โดนนะไอตัวนั้นมันไม่โดนนะเพื่อน chain CC หนึ่ง step โอ้โหแล้วพี่แกแปลงร่าง จิตใจทำด้วยอะไร 19-1แล้วนะฮะมันเวอร์ไปเปล่านะฮะตอนนี้ หมายถึงทีมเรามันทำเวอร์ไปเปล่านะครับอลูกาดโดดอย่างโหด
獲物をうのは大好き。
อากาบอกว่านี่แหละเวทีของพี่ ก็ตึงโพด รวบหนึ่งที ไปแล้วหนึ่ง step เราเนี่ยโดนหนึ่ง step ขอ flick หนึ่งทีเอาหล่อหมุนหนึ่งรอบโอเคครับ จัดไปอลูกาลงดาบหน่อยสวย แทงด้วย <laughs> ให้เขาลงดาบให้เขาฆ่าไม่ว่าให้เขาแทงด้วยนะให้เขาเป็น damage เป็นทุกอย่างนะ
時間だ。
ถือว่าทำดีครับถือว่าทำดีนะเพราะเราเล่น full damage นะครับตอนนี้ โคตรมหาปลัย full damage นะครับสำหรับ Ruby นะ ซึ่งบอกเลยว่าตอบโจทย์มากครับสำหรับการปรับมาของ Ruby นะครับไม่จำเป็นที่ต้องไปนั่งออกก่อเกิดออกแท้งออกอะไรแล้วนะครับ ถึงก่อเกิดอาจจะจำเป็นอยู่นะแต่ tank full tank อาจจะไม่จำเป็นมากแล้วแต่มันก็ยังเล่น roam ได้อยู่นะครับผมเพราะว่าตัวมัน มี skill CC ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ไหนจะ stun ไหนจะเอ้ยมันไม่เชิง stun มันเหมือนแบบหมุนนะงงอ่ะติดมึนอ่ะก็ stun เนี่ย ไหนจะ stun ไหนจะอะไรนะพี่แกมีครบเลยนะ คือมี CC หลายประเภทนะครับ ทั้ง slow stun นะ และขอรวบตึง4ตัวโอ้โหแล้วเดินมาจากวันนี้ให้เรารวบเฉย จริงๆเราก็ไม่ได้อยากรวบนะครับแต่เขาเดินมาให้เรารวบแล้วก็โอเคครับ อร่อยเหาะ7 นาทีไปแล้วนะฮะ25 kill นะฮะฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้นะฮะโอ้โหซะงั้น ยอมแพ้แล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ โอ้ยเราก็งงเลยนะครับยอมแพ้เฉย ก็ GG ครับผมก็ตอนนี้นะค่า6ตาย0ใน43นะครับยังออกของไม่เท่าไหร่เลยตังค์ 5,700 นะครับน้อยกว่าลูกาอีกนะตอนนี้ทำ damage ไป 47,000 ครับแทงไป 26,000 นะแล้วก็ตีป้อมไป 5,200 นะครับ ก็ GG นะครับตอนนี้สำหรับ Ruby นะบอกเลยดูดเลือดโคตรแรงนะผมยืนชนตึงๆไป ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเจอกัน